ครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง TINTIN ทีวีกันอีกเช่นเคย และเมื่อ อี พี ที่ ยี่สิบห้า อี พี ที่แล้ว เราได้มาทำบ้านหลังนี้เสร็จประมาณครึ่งหนึ่งอะ และผมก็คิดแผนไว้ว่า เออ ผมอยากทำแบบ ห้องเก็บ ห้องเก็บไอเนี่ย ของจำเป็นหรือว่าห้องครัวอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมอยากสร้างมัน ผมก็เลยกว่าว่าผมจะสร้างตรงนี้ไปด้วย แล้วเรามาสร้างดีกว่ามาทุกคน อ่า แล้ว อืม ทุกคนแล้วผมว่านะผมน่าจะ หาโกเลมมาอยู่สักตัวหนึ่งอะ แบบปั้นมาเลยปั้นอะไรกับมือ โอเคแบบนี้แหละ กระเหลงโอเค ไม่ได้ดิ แบบนี้ ผมว่าไม้นี่มันสวยแบบสวยดีนะ อืม โอเค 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 แล้วตอนนี้เราก็มาถึง Minecraft อี พี ที่ ยี่สิบหก กันแล้ว โอ้โห เดิน แบบเดินทางมาอย่างยาวนาน แล้วถึงจุดจบตรงนี้ โอเค อะไรว่ามันไม่เข้าใจไหน
So, what do you want to do? I could go the distance. Oh no! No, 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 no.
ไอโฆษณา เอ็งมาถามเลย มึงน่ะมอง อะไรของมันวะ โอ๊ย บ้าเอ้ย บ้า เอ้ยลูก อ้า อืม โอ้ย มาสิ โอ้ย บัก เออ วันนี้แหละ โอเค สมบูรณ์แบบ อือฮึ โอเค ตึ๊ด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  มีทองอันเงาวาวด้วย โอเค แล้วทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งนะ หรือว่าใครที่มาดูช่องผมแบบใหม่ๆเลย แบบมันเป็นแบบคนใหม่เนี่ยที่มาดูแบบช่องผมอะรีบไปดู อี พี หนึ่งมาครับ เพราะว่าบ้านหลังนั้นมันจากไปแล้ว และจากไปนานด้วยนะเก่งไปหลายเดือนด้วยหกเดือนนะบ้านหลังนั้นนะทุกคน โอเคปึ๊บสมบูรณ์แบบอืมเออพูดผิดนี่แน่นี่แน่โอเคถือว่าดีนะถือว่าไม่เลวอ่ะโอเคที่ผมต้องการโกเลมมาอยู่ด้วยเนี่ยเพราะว่ามันอยู่คนเดียวมันเหงาเพราะว่าบ้านเราสร้างแบบสร้างไกลได้ไงเพราะว่าถ้าเราไปสร้างที่หมู่บ้านเราอ่ะมันจะที่เต็มมันจะที่เต็มเพราะว่าเราสร้างหลายอย่างมากเลยคือแบบสร้างเยอะมากไปโอเคโอเคคือเราจะเน้นความสวยโอ้ยบักโอเคโฆษณาบัตรคลิปนี้อาจจะยาวไปเลยนะทุกคนยาวไปเลยอะยาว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 ไปเลยอะออมสินสินออมบ้านนี้อาจจะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ผมเคยสร้างมาโอเคเอาผิดหืมหลอนเลยเสียงอะไรอะ อือหือ สวัสดี อืม โอเค มันก็ดีนะ แต่โฆษณาไม่ดี นี่ก็สิ่งที่ผมกลัวมากกว่าผีนี่ก็คือโฆษณาแหละ โอเค เอ้ยเกือบหยุดคลิป ก็จะทวายแล้วถ้าหยุดคลิป โอเค แล้วผมก็ไม่ค่อยสบายนะช่วงนี้ นี่ โอเคก็ถือว่าดีมากเลย อันนี้ผมจะทำเป็นห้องครัวนะ เป็นห้องครัว คุณหลุมมัน คุณรู้ ให้เดี๋ยวทุกคนก่อนที่เราจะไปสร้างบ้านกัน ผมจะพาไปดู บ้านเก่าของเราทีละอัน อ่ะเดี๋ยวเรียงไปเลยแล้วกัน และนี่คือบ้านหลังแรก ซึ่ง มันตั้งอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าจะเอาไม่ผิดอ่ะ บ้านหลังที่สองเลย
ไหนว่าหยุดซื้อแล้วไหนว่าหยุด
นี่คือบ้านหลังที่สอง นี่คือบ้านหลังที่สอง นะครับทุกคน โอเค บ้านหลังที่หนึ่งหลังที่สอง ก็มันคือหลังหลังนู้นหลังนี้ เนี่ยนี่คือบ้านหลังเก่า ยังทำลายไม่เสร็จด้วย อยู่ข้างโรงไก่เลย โอเค เราไปบ้านใหม่เราดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวมืดแล้วอะ อู้เครื่องอู้มันแหลกแหลกมาก ในจอเห็นหรือเปล่า มันแหลกไหมทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันแหลก โอ้ยแบบ จะนอน จะนอนเฟ้ย จะนอนเออนี่แหละ ถือเชือกไว้ด้วย โอเค พอแล้ว โอเค ตื่นเช้ามาอย่างสดใส นี่คือเช้าอันสดใส โอเค ไปเราไปบ้านใหม่เราดีกว่า โอเค ผ่านธงชาติไป โอ้ยแหลกอะไรเนี่ย โอเค ผมว่าบ้านใหม่เราอาจจะไม่แหลกนะฮะ โอเคไหม บ้านใหม่เราอาจจะไม่แหลก ไม่แหลก ไม่แหลกจริงๆ ไม่แหลกจริงๆ ถ้ามันไม่เสร็จวันนี้ก็ไม่ไม่รู้จะเสร็จวันไหน โอเค โอเค ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้หรอ ขึ้นได้ไหมแบบนี้ โอเค ขึ้นได้ แบบนี้ หนึ่งสองเอ้ย โอ๊ย โอเค ถือว่า โอเค สมบูรณ์ โอเค แบบนี้แหละ และเราก็จะมาเจอตรงนี้พอดีเลย อืม โอเค อืม มา เราทำการลาก ทองนะ
นะคะ
จะเป็นมันลากทอง
หนูนอนก่อนนะ อ่ะหนูชื่อหนูชื่อ ชื่อ ชื่ออะไร
โอเคโอ้โฆษณา โฆษณามาทำไมโฆษณามาทำไม
อุลิสาย ลูกพ่อบอ
ทำไมมาตอนนี้วะเออโฆษณาหน้า
ย ลูกแม่แอน เต้นเต้นโอ้ เต้นแล้วเหรอ
โฆษณามาอะไรตอนนี้ โอ้ยอยากจะล็อก
อ่ะฮะ
นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าเกมเพลย์
เด็กหญิงอ่ะเต้น
ก็คือโฆษณาออมสิน
เด็ก
นี่แหละ มีไปทำเพื่อ
หนูชื่อเด็กหญิง
ติดป้ายก็จบแล้วเปล่า
พลอยปุริสาย
อย่านะ
หนูชื่อเด็กหญิงพลอยปุริสาย
อย่าเสียนะ
ลูกพ่อบอย ลูกแม่แอนจ้า
โอเค โอเค โอเค
ไปน้องเพชรนอนแล้วน้องเพชรไปนอนแล้วหนูไปนอนก่อนนะหนูบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายคุณยายก่อน
มันจะเละแล้วบอยยี่แล้ว
หรือว่าจะ เต้นเต้น ไปด้วยไหมคะ ไปที่อู่กับหนูไหมคะ
โอเค
สวัสดีค่ะพี่แอนอนาคตลูกสะใภ้
โอเค นี่ก็ทางเรานะ
เอฟ ซี น้องเพชรน้องพลอยค่ะ
ตอนนี้เสร็จ นี่เสร็จครึ่งหนึ่งละ
ตัวจริงหอมม
โอเค ตัดครึ่งหนึ่ง โอเคแบบนี้แหละ สมบูรณ์
พาไปกินร้านลับๆร้านเด็ดๆย่านวัดสุทัศน์ที่คนพื้นที่แอบกระซิบบอก
ดีมาก
พร้อมพาไปดูความสวยงามของจิตรกรรมฝาผนังสิ่งสวยงามภายในวัดที่หลายคนยังไม่รู้
นี่คือ บ้านหลังใหม่ของเราจะอลังการกว่าบ้านหลังไหน
คุณภาพจะลูกค้า
ใช่
มากไม่เอาเลย
ทุกคน
คือ
ใช่ไหม
หนึ่งว่าแบบ
ทุกคนลองตัดไปดูบ้านเก่าๆของเราสิ
แค่นั้นแล้วก็
หลังจากบ้านไม้เก่าๆ และก็ผ่านมาบ้านไม้ แล้วก็ผ่านมาบ้านไม้ปกติ แล้วก็ผ่านมาบ้านที่มีโครงเป็นล่าง สวยมากเลย
เราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นนะคนที่เขาบอกว่าคนนี้มาช่วยงานนะเป็นเพื่อน
โอเค
มาช่วยงานมันก็แบบเออมันก็อยู่ด้วยกันสามคนอะเวลาไปกินข้าวมันก็อยู่มันไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือคือเป็นชู้เขาเราไม่นานมากแบบ
ดีมาก
กูรู้มานานแล้วตั้งแต่วันที่มึงนอนเจ็บสัตว์อยู่ที่ที่โรงพยาบาลอะคือกูไปกินข้าวกับมันแล้วกูก็ไปกินอยู่ที่ร้านมันอะ
โอเค
เออแล้วก็ได้ยินมันพูดคำหนึ่งว่าเธอง่วงไหมเธอว่าก็ไปนอนก่อนนะเพราะว่าคอนโดมันอยู่ที่ก็ได้ยินก็ไม่พูดก็เก็บไว้ก่อนให้มึงเจอสวยๆก่อนมึงจะทำ
โอเคโอเคแบบนี้แหละ แต่ว่าดี
ก็นอนด้วยกันตั้งแต่คืนนั้นแล้วห้าเดือนก็แบบ
เราได้ใช้ไหม
โอ้ ห้าเดือนหมอบอกว่าใช้ตั้งแต่สองเดือนแรก
อะไรเนี่ย
ทำไมเขาไม่เราวะเราทำขนาดนี้แล้วนะอะไรเงี้ยเราก็พยายามไม่ลวนลามให้เกียรติผมมาก
โอเค
แต่นอนด้วยกันนอนด้วยกัน
ดี รถดี
ไม่เคย ไม่เคยเลย ไม่เคย
มีลามะมาเที่ยวบ้านแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้ลามะ อย่าไปอยู่กับข้าไม่ได้จับไปหาอะไรนะ
ไม่เคยมีเลยก็ทุ่มเท แบบว่าแล้วแล้วปุ๊บ
ลงนะครับ
กลัวอะไร
โอเค
แล้วพอรู้เรื่องแบบเออ
โอ้ยมาอีกแล้ว
เพื่อนส่งแชทกันหมดเลยเพื่อนรู้กันหมดเลย
โอ้ยมันเป็นแบบนี้อันนี้แบบนี้น่ารำคาญมาก
วันนี้ตายก็ตายหลักเลย
ดู
พรุ่งนี้
นี่คือสิ่งที่น่ารำคาญคือ มันจะเป็นสองรอบไอ้บ้า
ตายซื้อ
งั้นเดี๋ยวโอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจบคลิปกันก่อนดีกว่าในพีหน้าเรามาต่อกันใหม่ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวพาบินชมบ้านก่อน
Power Bank ตัวนี้ ป้าดว่าเป็นตะประกาศตีแต่เสียงแหม
เอ้ยเอ้ยตกหลุมอากาศไม่ไม่